ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มาเข้ารับชมนะครับอยู่กับรายการ racing.r นะครับผม เปตองนะครับผม นี่เป็นชื่อทางการครับผมหาชื่ออยู่นะครับเนี่ยตอนนั้นก็ The Off Field TV นั้นตอนนี้ก็เป็น racing.r แล้วครับ เนื่องจากผมเป็นคนชอบเรื่องพี่แป้งนะฮะก็เลยได้ชอบชื่อนี้นะครับผม และในการเล่น Roblox เนี่ยผมก็ขอโทษในข้างบนเนี่ยมาไหมมันจะมีคำว่า action นะฮะเพราะว่ามันเป็นการถ่ายคลิปเราจะบอกการ action ในการถ่ายคลิปนะผม นี่ในด่าน Roblox กันแล้วผมก็จะมีข่าวดีนะครับผมจะไม่ cast Roblox อีกผมจะไม่ cast Roblox อย่างเดียวนะครับผมจะ cast Undertale นะครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังเล่น Undertale อยู่ครับ เพราะว่า Undertale เนี่ยเป็นเกมแบบแนวแบบ monster นะคะฮะนะครับผม ฮะ นี่ก็เป็นอยู่ในด่านแบบสไลเดอร์นะครับผม Undertale เนี่ยถ้าผมเล่นจบผม ถ้าใครอยากให้ผมแบบ เล่นเป็นสายอะไรก็บอกได้นะฮะถ้าอยากให้เป็นสายว่าชีวิตก็กดเลข1นะฮะถ้าอยากให้เป็นสายฆ่ากดเลข2นะครับผม โอเคเริ่มเลยนะฮะ ก็จะมีขนมนะครับผมกินไหม โอ้ my god โอ้โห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 สวยนะครับสวยจังนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ๋งจริงๆเลยนะครับผม อันนี้นะมันคืออะไรรู้ไหม นี่ทำอะไรได้ยิงไม่เดี๋ยว ใครจะตายก่อนเอ้ยยิงลง ลงเต็มๆครับผมชนะแน่นอน แกคนกาก รู้ไหม โอ้ยโอ้ยชิบเสียงชิบเสียงโอ้ยมีใครยิงลูก นี่สุดยิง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  นะครับนี่สุดยิงสุดยิง แม่ง เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่จะไม่ตาย เฮ้ยชิบหายตายเลยนะ เฮ้ยโอ้โอ้นั่งนี่ เราแม่นปืน มีคนโทรมาครับผม ขออภัยนะครับคนโทรมา ครับ รับสายก่อน ไม่เพื่อนอ้าว ไม่ ผู้หญิงนะครับผมใครอยากเล่นกับผมก็ถึงแต่ถ้าอยากให้เล่นด่านอะไรก็บอก ที่ใต้ล่าง นี่เลยนะครับผม และตอนนี้ผมก็อยู่ในด่าน Roblox นะฮะแล้วตอนนี้ เชิญคุณก๊อฟครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร เดี๋ยวผมยังไม่
ตอนนี้คุณก๊อฟก็จะมาเล่นด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้นะฮะผมนะครับเป็นผู้นะใครอยากร่วมสนุกเลยอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกได้นะฮะ เกมก็จะมีหลายเกมนะครับแต่บอกเลยครับว่าอย่าเอาเกมที่ซื้อใน Steam นะครับผมจะพยายามโหลดนะครับเกมที่โหลดไม่ได้เช่น R PB แล้วก็หลายอย่างนะ ก็จะมีคนมาเล่นด้วยคือคุณมิสเตอร์ก๊อฟนะครับไม่ได้ยินคนนั้นหมั่นไส้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะไม่โดน
แล้วคุณ
คุณ
ครับ ร้อนหรือว่าเย็น
ตอนนี้คุณผู้ชมไม่ค่อยได้ยินเสียงเขานะครับเพราะว่าเสียงเขาเบาแน่นอนนะครับ น่าจะคลิปที่แล้วก็เบามากนะ นี่ตรงนี้นะครับกวนมาก
คือคุณจะต้องครับที่ขั้วโลกเหนือนี่มันร้อนหรือว่าเย็นครับ
นะครับ อ๋อบอกแล้วร้อนครับ
ถูกต้องนะครับตัวขั้วโลกครับ น่าจะอร่อยนะคุณเล่น
ไม่ใช่แล้วนะครับขั้วโลกเหนือ เอาโลกเหนือไปขั้วได้ยังไง งั้นไปก่อน
บ้านพ่อนะ
สวยดีนะฮะ นั่นจะเป็น Roblox EP ผมจะเล่น EP 3นะฮะ จะเล่น Roblox ให้หมดเลยนะครับ โอ้นี่มันสไลเดอร์ใช่ไหมเนี่ยเราขับรถนะเอาอุปกรณ์มาให้อย่างนี้ เองนะ โอเค กำลังเดินไป
แล้วบอกที่ตอน แรกอันนี้กันว่า
อย่าเพิ่งครับผมต้องอันนี้เล่นอันนี้ก่อนนะฮะ เราต้องเล่นเจ้านี่ก่อน Roblox ก่อน คุณก็เร็วกว่าที่ผมนะครับเพื่อจะได้เข้าเล่นด้วยกันนะคนถ้าใครอยากร่วมสนุกพวกเราก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าให้เล่นด่านอะไรด้วยนะครับผม นะ
ไม่ต้องเปิดวิดีโอเลยครับผมอยากเห็นหน้า หล่อๆของคุณ
หล่อตรงไหนวะ เดี๋ยวมันจะถึงนะ
อัน
นี่
นะครับเดี๋ยวสักวันผมก็ทำคลิปพาไปบ้านคุณเปตองนะครับผม ก็ว่างนะครับ สนุกปิดโลมนะครับว่างหมดนะครับ
ถ้าใครยังสอบเสร็จก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะครับแต่นะน่าจะสอบเสร็จไปได้แล้วล่ะ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับผม น่าจะกว่านะ น่าจะเร็วกว่าครับผม โอ้ย เดี๋ยวขอตัดคลิปไปเลยนะครับ ถ้ามันตัดไม่ได้ผมถ้าสมมติมันตัดไม่ได้ขออภัยนะฮะผม เพราะผมก็ตัดไม่ค่อยเท่าไหร่ เฮ้ยมาถึงเนี่ยถ้าลงมาแล้วทำไมวะเนี่ย ไปไกลแล้วนะ ผมชื่อนี่นะตรงนี้เลยนะฮะ LIOJR 2504นะครับใครที่รู้สึกผมเริ่มได้นะฮะ โอเค
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมขับละ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ที่หาไปต้องกูขอถามหนึ่ง
โอ้เงียบไปนิดนึงนะคะ จะไปฟังมันเดี๋ยว
ไม่ต้อง
ครับมีนะครับคุณก๊อฟ
โหลดเกมสร้างทีโอยังไงครับผมเป็น แต่งตัวเป็นแฟน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยบอกตอนที่ คลิปนี้จบนะฮะ
นะครับไม่ต้องพูดถึงไอ้ทำไป
ครับไม่ต้องไปฟังมันนะครับไม่ต้องไปฟังมัน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว อย่าพูดคำไม่สุภาพครับไม่งั้นผมไม่เล่นกับคุณนะครับ
นะครับพวกคำโคตร ไม่ต้องสุภาพนะครับบางคนนะครับชอบพูดว่าอีไก่ม่วง นะครับ
ถึงแล้ว ดีกว่า
บางคนนี่ตัว
ฟุ้งฟริ้งนะ ทำไมล่ะ อ๋อมาถึงแต่งตัว โอ้โหมาถึงโคตรนะมาแต่งตัวนี่นะ
คุณเปตองครับในเกมเบิร์ดอะไรนะเบิร์ด
เบอร์ Survival นะครับผม
ในเกม Roblox
อ่านอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะครับขออภัยนะถ้าจะเคยผมเล่นอันนั้นเทลแล้วผมแบบ อันนี้ครับ เรามาขึ้นอันนั้นดีกว่านะฮะตรงนี้สีดำ น่าจะดีน่าดูนะครับ อ้าว
ต้องครับคุณเปตองครับ
นี่อะไรครับผม
ไอที่ไอเบิร์ดอะไรนะครับที่มันเป็นนกจำลองใน Roblox นะครับ
อ๋อ
ชื่อด่านอะไรนะครับ
โอ้ my god โอ้นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว โอ้ โอ้โห
ครับ
โอ้
คุณเป็นต้องไง ใครกล้าว่าไม่ต้องผมไหว้นะผมไหว้เลย การผมพูดถึง
ก๊อฟตอนนี้ก๊อฟ
ผมคิดว่ามัน
ก๊อฟ
เยอะ
อ้าวแล้วตอนนี้คุณก๊อฟอยู่ไหนครับผมเข้าเกมหรือยังครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับเปิดเพลงแซมเพิ่งครับ ผมชอบเลยครับเก่งมาก มันจะ
ตอนนี้ก็คือน้องผมคุณวิกวางครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวิงปองค่ะ
โอ้ไม่
ตอนนี้พี่ของผมยังเล่นตลกเหรอคะ
ของผมนะครับ
อือฮึค่ะค่ะค่ะ
ของหนู หนูน่ะหนูตัวใหญ่
รู้เรื่องกับเขา
โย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 
ไอ้ขี้โมเลยลูกเขา
ไปเร็วขี้โม ย่า
กินข้าวอะไรยังลูก
ไม่มาถึงวะ
กินข้าวยัง
แล้ว
กินข้าวอะไร
กินข้าวไก่
กาไก่ก็ละ ทำไมใส่อ่ะ ทำไมไม่ใส่ปอกกระทะ
ไม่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  ไม่ แล้วก็ผมก็จะใช้ท่านี้ The Fat
ร้อนไหม
เฟซบอกเฟซ
ยัง
เฟซ
อะไรเหรอ
ในวันเปิดเทอมแบบนี้คุณครูคุณจะรับการบ้าน
ตอนนี้พี่ของหนูติดบั๊กนะคะ
ไม่ ไม่ หาทำว่าฉันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมพฤติกรรมมัน ก็เข้ามาหาทำว่าฉันเปลี่ยนเดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็จะมีอันนี้นะครับหน้าปกคลิปแล้วก็จะมีนานนิดหนึ่งนะหัวทำ กว่าจะอันนั้นไหน โอ้ก็เพราะหาทำว่าฉันเปลี่ยน
ตอนนี้พี่ของหนูคะเป็นเทพเจ้านะลอยได้ค่ะ
โอ้เซลูยองเซลูยอง
เป็นคนที่ลอยได้นะคะ
แกะ
พี่ของหนูเป็นเทพเจ้านะคะ
เออเลย ติดบั๊กอีกแล้ว
ดูสิ พี่ของหนูเป็นเทพเจ้านะคะสามารถลอยได้ค่ะ เราดูผู้สวยๆกันเถอะค่ะ
โอ้โหมันสวยมาก นะ
คุณไปจังครับคุณอยู่ไหนครับ
อ๋อคุณไม่ต้องหายตัวค่ะ
ไม่ต้องตอนนี้ไม่ต้องกำลัง
หายตัว
ว้าว
เดี๋ยวเราก็ไปบนแล้วเราสไลด์ไหม
ว้าว คือแบบเร็วเร็วสูง เด
ไปตะพี่ของหนูคือเทพเจ้าเหรอคะมันเลยวิ่งความเสียวค่ะ
อะ ก็บอกหาทำฉันเป็นไปไม่เหมือนเดิมเวลาหาไปแล้ว ลิ้นพันเลย เดี๋ยวจอ
นี่ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วค่ะ
อะไร
นี่ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วค่ะ
ไม่ใช่กำลังผ่านไป12 นาทีดูสิ อย่าโกหกท่านผู้ชมนะครับ มันไม่ต่อเติมว่า
อันนี้ห้องน้ำเหรอคะ
เขาบอกหาทำว่าฉันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเวลาผ่านไป
ลงไปกันเลยค่ะ เตรียมพร้อมอ้าวใครบอกว่าให้ทำอย่างนั้นนะ
นี่ก่อนน่าจะสนุกกว่า
แล้วว่าจะสไลด์ไปไง
นี่น่าจะสนุกกว่าครับไม่วันที่สุดประสบการณ์ที่ไหนไม่ทันเรื่องใหม่สุดทุกครั้งไป
ไม่ต้องปล่อยมันนี้
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยฮะมันจะไปช้าอุ้ยดอก
ทำไมพี่เราไม่สไลด์อ่ะ เพราะคะพี่จะสไลด์มากกว่านะ สไลด์เธอ
เอาเดี๋ยวนี้เขาโอ้ยยกล้อโอ้
ทำไมพี่ไม่สไลด์เลยอ่ะ
ไม่สไลด์ครับผม
นะคะ
อย่าพูดมากครับเด็ก แล้วก็ชักเด็ดหนึ่ง ความเร็วสูงหนึ่ง ว่าหาจะเป็นเหมือนเดิมดีกว่า โอ้โต๊ะ แค่นี้ขนาดนี้นะ เฮ้ยทีไททัน มิสบอย โลวิน สตาร์ไฟ ใครไม่รู้ ใครไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ เอ้ยตืดตืด เอ้ยตืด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 เอาตืดเอาตืดไปครับผม เจอกระดาษต่อไป ไปเข้านะครับ บ๊ายบายถ้าใครชอบใจดีใครแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วกดแชร์เพื่อจะให้เพื่อนๆของเราได้ดูคลิปนะครับ บ๊ายบายยู